น่ากินเนาะ
น่ากินน่ากิน
กูขอรีวิวนะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
นี่พี่โอ๊คพาไปไหนคะวันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสังเกตนะคะวันนี้ นี่
ทำไมของกูลอกหมดเลย
ใส่บ่อย
Two Wheel To View นะคะ
พี่เจบอกมานางเลิ้งกันเถอะ
เออ
หน้าตลาดนางเลิ้งอยู่ข้างหน้า
วันนี้เรามานางเลิ้งกัน
เห็นไหมเราจอดถูกแล้ว
เราจอดถูกแล้วเหรอ
ไม่รู้
นี่ไง
จริงๆถ้ามาจริงๆมันจอดง่ายๆอ่ะจอดใกล้ๆก็คือเราไปจอดที่วัดโสมนัสเนาะ
น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ โยอยากกินอะไร อยากกินหมดเลยอ่ะ ทุกอย่างเลยอ่ะพี่เจ
ขาหมูว่าไม่ได้กินเลยพอดีคุมน้ำหนักนะ
อ๋อเหรอจ๊ะ
ก็เลยอยากจะเพิ่มไขมัน
อยากให้กูเห็นนะ
อ่ะขาหมูน่ากินไหมล่ะนี่เราเป็นคนสั่งเองแหละ
น่ากินเนาะ
น่ากินน่ากิน
กูขอรีวิวนะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
จัดไปเลยจ้า
เฮ้ย กลิ่นมันแบบมันไม่ใช่กลิ่นพะโล้นะกลิ่นแบบน่ากินมากขอชิมนิดเดียวแค่ชิมน้ำแค่ชิมน้ำ
กลิ่นมันไม่ใช่แล้ว
อืม
ใช่ไม่ใช่ของมึงอ่ะไม่ใช่ของ
จาก EP ที่เราผ่านมาจนมาถึง EP นี้พี่เจดูสู้ไปนะ
เขาเรียก firm
ฮะไม่พี่เจเป็นโรคป่ะ
โอ้โห อันนี้เราสั่งมาข้าวขาหมูแล้วเอาตรงนั้นไม่ได้กินขาหมูมาเกือบ6-7 เดือนแล้วเหมือนกันนะ
อือหือ
ดึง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  พี่กลิ่นมันหอมอ่ะ อร่อยอ่ะคือละลายนะแล้วก็คือรสไม่ได้หวานนำคือกลมกล่อมไม่ได้มีกลิ่นมันโลออกมาเลยอ่ะ
แล้วน้ำจิ้มเป็นไง
เดี๋ยวน้ำจิ้มดูลองก่อนน้ำจิ้ม อันนี้อร่อยเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
คือเข้ากันเลยใช่ไหม
สีเข้ากันได้เลยอ่ะ
เออ
นี่ผักดอง
อืม
เฮ้ยผักดองเนี่ยเอาตรง feel กันหน้าถ่ายเลยอร่อยมากผักดองอ่ะ
อืม อืม
จริงๆถ้าเขาให้เพิ่มได้ขอเพิ่มเลยนะแต่เขาคงไม่ให้
อืม
เมื่อกี้มึงยังขอกากหมูก็ยังให้เลย
เออเขาไม่ขายนะเขาให้ฟรีน่า
ก็ไม่ขายเขาให้
ไปทางด้วย
รักมาก มือสั่นมือสั่นมือสั่นเอ้ย อุ้ยเส้นหมี่นะนุ่ม น่ากินมีปูด้วยครับ
ป
ปูเนื้อขาวขาว
ู อืม อืม
เป็นไง
หมูแดงดีหมูแดงดีเฮ้ยเส้นเนี่ยเขาปรุงมาแบบ
อืม
กลางๆอ่ะแต่ว่ากินได้เลยนะไม่ต้องปรุงอะไรก็ได้
อืม
อืม ตามด้วยหมูกรอบให้หมูกรอบเด้งดึงมาก
อืม
ไม่ใช่หมูกรอบขอโทษกากหมู
จากหมูนะ
เด้งดึง
และเกี๊ยวเป็นไงบ้าง
อืม
เกี๊ยวไส้อะไรอ่ะ ดูดิ
น่าจะหมู
น่าจะหมูนะ เกี๊ยวเป็นไงมั่งที่แหม่มถาม
สบายดีเปล่าอ้าว
สบายดีไหม
ไม่สบายแล้วไอ้เหี้ย
เกี๊ยวบอกว่า
แหลก
อร่อย ปรุงหมูมาดีปรุงหมูมาดีแป้งไม่หนาเกินไป
อร่อยใช่ไหม อืม อืม
เฮ้ยรวมๆใช้ได้เลยแต่กินแบบไม่ปรุงนี่ก็ได้เลยนะ
อืม อืม
อืม
รุ่งเรืองบะหมี่นะคะ วันนี้พี่แหม่มสั่งเป็นบะหมี่แห้ง หมูกรอบ แล้วก็ใส่ กระดูกหมู ซี่โครงหมู ซึ่งซี่โครงเขาอะแบบเนื้อเนื้อเลยนะ
จะสั่งดิพี่แหม่มมื้อแรก
มื้อแรก ละลายในปาก ซี่โครงอร่อยมาก อร่อยมาก ขอบอกพลาดไม่ได้ บะหมี่ดี เหนียวนุ่ม อันนี้ชิมหมดเลยนะ
พี่แหม่มแค่รีวิว
หืม
แค่รีวิวกินจริงจังมาก
หมูกรอบ
รุ่งเรืองบะหมี่เกี๊ยวนางเลิ้งตำนานกว่า 40 ปีบะหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ สูตรเส้นบะหมี่ทำเอง อันนี้พี่แหม่มก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะสั่งหมูกรอบมาเป็นจานเสริมนะคะ กินกันจุกๆไปเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวหรือหมูแดงนะคะ ลองค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปนะคะ ตลาดนางเลิ้ง เข้าไปในตลาดนะคะ เดินนิดเดียวถึงเลยค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ